ตอบคำถามคุณพัฒนากันนะครับ ที่ถามเข้ามาว่า สามารถยิงล้อตัวในออกได้หรือเปล่า แต่เราจะไม่ยิงล้อตัวในให้ดูนะครับ เราจะไปยิงล้อรถ วอลโว่ รถบรรทุกวอลโว่ ที่ว่าแน่นๆ รถยุโรปที่ว่าแน่นๆครับ แบตตัวนี้คือแบต แปด แอมป์ เราจะไม่ใช้ เราจะไปใช้ตัวเล็ก ห้า แอมป์ ครับ เดี๋ยวมาดูกัน ว่าน็อตจะออกหรือเปล่า นะครับ Milwaukee แปด แอมป์ เอ็ม สิบแปด น็อตทั้งหมดมีสิบตัว เราจะยิงสักเก้าตัวนะครับ ให้ดู ตัวแน่นๆจริงครับ แน่นจริงครับ น็อตเป็นสนิมนะครับ นานมากไม่ได้ถอด น็อตรถยุโรปที่ว่าแน่นๆครับ เหนื่อย ออกเรียบร้อยครับ อุ๊ย ออกล่วง แล้วยังมีอีกคำถามหนึ่งที่ถามว่า มันจะยิงเข้าแน่นหรือเปล่า นะครับ เขาบอกบล็อกลมเนี่ยมันแน่นแล้ว บล็อกแบตเตอรี่ขนาดนี้ จะยิงแน่นหรือเปล่า ผมตอบได้เลยว่าแน่นชัวร์ครับ ขนาดยิงบล็อกลมมาแน่นๆยิงออกมันยังออก ถ้ายิงเข้าแน่นแน่นอนครับ รับรองครับ Milwaukee เอ็ม สิบแปด แกนหนึ่งนิ้วครับ